สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะก็ช่องเอื้อยน้องกินแซ่บนะคะเนาะมื้อนี้มาพ้อกันในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องพี่ๆเอื้อยๆอ้ายๆ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะขอให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีทุกคนโชคดีนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้สิพามากินหยัง
มื้อนี้พี่น้องหนูสิพาหนูกับเอื้อยสิพามากินแซลมอนดองค่ะ ดองซีอิ๊วค่ะเฮ็ดเองพี่น้อง เบิ่ง
เสือ
อืมชิ้นบ่เอฟ
ปลาใหญ่ๆฉ่ำๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ
มาค่ะ
ค่ะมีสาหร่ายพร้อมเนาะค่ะเนาะมีผักขอด
แซ่บๆนำกัน มีผักคอดค่ะ
ค่ะมามาค่ะพี่น้องค่ะน้ำจิ้ม
อ่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ดคือเก่าค่ะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
มันขอกินกับ
ถืกล่ม <laughs> ถือว่ากรอบแล้วพี่น้องค่ะ ค่ะคำใหญ่ๆค่ะคำใหญ่ๆ
อืม คำใหญ่ๆ
แซลมอนเต็มปากเต็มคำค่ะ คลิปแรกแหกหมานปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เป็นกำลังใจให้สองเอื้อยน้องนี่ตลอดไปเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เรา ไปค่ะ อ่ะ อุ้ย
เฮียแบบนี้
อืม
อืม
อืม อืม อืม แซ่บพี่น้อง
ดองเองค่ะ หอม
ฉ่ำแห้งค่ะ
หอมแขกค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ <coughs> ห่อหอมแขกมั้งค่ะ แซลมอนอื้อหือ
อืม
อย่างใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ม้วนลงไปค่ะ
อืม
ว้าย เหี่หัวหัว
<laughs>
หัว
คำใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
<laughs> มันเดียว
อืม
ปาดพี่น้อง ราดลงไปค่ะ อืม ไปค่ะ
ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะ เหี่ยปาก
อืม อืม
นี่ค่ะ อืม น้ำจิ้มแซ่บแห้งพี่น้อง
อืม จัดจานค่ะ ครบรสเลย
บ่ได้ตำเองนี่พี่น้องไปซื้อร้านประจำอยู่ตลาดอ่างศิลาเนาะค่ะเนาะ เข้าไปเมืองเลยเนาะค่ะ เพิ่นที่เพิ่นตำขาย ไปค่ะ อืม
เนาะ ต้องเฮ็ดเป็น <coughs> เป็นจั่งซี้บ่ <laughs> มันจั่งซี้บ่อันนี้ เบิ่งพี่น้อง ชิ้นหนาๆไปเลยค่ะ เราเฮ็ดเองเนาะ ใส่กระเทียมค่ะ
มาละ
ใส่น้ำจิ้ม พี่น้อง โอ้ย
เฮีย
เฮียพี่น้องเอ้ย ไปค่ะ กินค่ะ
คำใหญ่ๆนะคะเนาะ เต็มปากเต็มคำนะคะ อ่าใหญ่โพด มันสิเฮียคือบ่หันเลยเนี่ย อืมไปค่ะ
มีผักไอ้นั่นไหม เพิ่นผักกาดแก้ว
อืม
พี่น้อง ช่วงนี้ปีใหม่ค่ะผักขายหลายหลายค่ะ อือหือ แซ่บค่ะ ใส่นี้สักหน่อย ไปค่ะแซ่บๆนำกัน อืม อืม
แซ่บ แซ่บแห้งค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มนี่ครบรสเผ็ดแซ่บ เอามาอีกจะคำเนาะค่ะเนาะหอมแขก
แก้มือ
แบบนี้ แซลมอนนี่แหละ ซื้อมาได้ใส่กับแมคโครป่ะเอามา
แมคโคร
เอามาดองพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็นบ่คะ <laughs> อายคำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> มันสิกระเด็นพุ่งป้งอ่ะ
อืม อุ้มปลาให้สุดจะบอก
อืม อืม มาละค่ะ อืม หอมแขกแง่ดังละพี่น้อง อู้ อืม อืม
อืมหักเขาพี่น้อง คำใหญ่หลายมันเลยปาก อืม โอ้โห
ตอนนี้ไงแห้ง
โอ้ ใหญ่อีหลี กระเทียมค่ะ พริกใส่ พี่น้อง โอ้โห
เผ็ดแซ่บมาก
ไปค่ะ
ไป สมปากวะ
อืม อืม
ผักกัด ไงผักคอด
อืม
เมืองค่ะอันนี้ เริ่มบ่เหิม
แซ่บพี่น้อง
อืม อืม
แซ่บแห้ง
เหลืออีกตอนเอามา
ตอนหนึ่ง
ยกให้ อืมเผ็ดเนาะ เผ็ดครับ
สิเด้งออกบ่ พี่น้องเอ้ย หนาว่าสั่นเลยค่ะ
อืม
เอา คำสุดท้าย
ยังกรอบอยู่
อืม โอ้ ไปค่ะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง
เกลี้ยงค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ไงหม่อม
อืม
พี่น้องค่ะทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ
แนะนำเลยค่ะ
ลองลองนะคะเมนูต้อนรับปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนเอื้อยน้องก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเฮาเนาะค่ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ